กาเมสุมัจฉาตาปา
ไปเลยเฮีย
ตาปลาเลยไอ้สัตว์
เมื่อกี้ที่เผลอวะนะ
จะได้เจอกันไหม
เผลอใส่
ไปโรบินฮูดว่าเคย ทำ
อ้าวไปแล้วโรบินฮูด
กาเมสุมัจฉา
เจอกันใหม่นะ
อดอด
ไปก่อนกี่นาทีวะนั้นนะ
ไปไปทำวัดกันไปพวกมึงอะ
แต่นาทีปะแทงไว้เนี่ยจะไม่
เฮ้ยไม่มีใครสนใจไปทำวัดเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กูพูดพูดไปเรื่อยไม่ต้องสนใจกูหรอก
ทำไมไม่ทำวัดวะเฮ้ยเฮ้ย
ยูเทิร์นไม่แน่จัด
ไอ้เหี้ยมึงมึงดัน
ไม่ไปทำวัดวะเฮีย
ดันสตรีมเมอร์หน่อยดิว่าไอ้เหี้ยมึงอย่าไปปล่อยเบอร์อย่างนั้นดิ
เออไอ้เหี้ยทำวัดกันบ้างไอ้เหี้ยทำวัดกันบ้าง
แล้วยังไงวะแล้วยังไงต่อ
สีนี้สนใจเต็มเลย
แล้วยังไงต่อเนี่ย
เหี้ยนี่สนใจอะไรก็ไม่รู้
กูก็พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยมันใส่ใจอะไร
สกิดติดหมดไอ้เหี้ย
เทียนว่ะหวยเท่าเทียนว่ะ
ไหนอะ
นี่ไงเทียนแล้วก็อะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่ก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะ
คนไทยพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
มึงไอ้วางมึงหาพวกกันนะเนี่ยมึงหาพวกคนพูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ไม่แค่คนไทยพูดไปเรื่อย
เหี้ยมาเข้าเอง โดนตีเป็นลูกเลยเนี่ย
ไม่ไหวได้ไงวะคุยเฮียไม่ใช่วานคนเดิม
เว้ยกล้ามเป็นมัดๆขนาดนั้นไอ้เหี้ยมาท้อซะแล้ว
โอ้ยมันอยากให้กล้ามมัน
แอคโดดสวยๆสวยเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวสวยๆสวยเลยใช่ไหม
สวยสวยสวยเลยไอ้เหี้ย
หมดห้าเลยอะ
สวยเลยอะเว้ยไม่ทำวัดวะไอ้เหี้ย
โอ้ยไปดี
ไอ้เหี้ยเจอลูกบวชอะ
เหี้ยขยี้เฉย
เปื่อยหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนจะช่วยนะ
คือคือถ้าถ้าถ้าไม่พูดขึ้นมานี่ก็ไม่ไม่มีอะไรละหายไปเลย
เออไอ้เหี้ยอาร์มเนี่ยตัวจุดประเด็นเลยเนี่ย
เว้ยก็กูไม่อยากให้มุกเพื่อนมันหายไปไง
มันจริงจังใครว่ามุกไอ้เหี้ย
เออ
มันก็พูดอยู่พูดไปเรื่อย
ตั้งใจเลยแล้วเมื่อกี้ คอน เดี๋ยวกูไป
เออกูเหลือสองสองขั้นเอง
เว้ยงั้นอ่ะไม่มีกูแบกอ่ะ
ไอ้ตัดต้นไม้ป่ะอ๋อโอเค
ก็ก็อยู่เฉยๆ ห่วงเงาหัวตัวเองนะไอ้เหี้ย
เออ ดูเงาหัวในแมปมันมีไหมอ่ะ
ไม่น่ามี
แล้วไม่ตัดอ่ะไอ้วาน
ได้กลิ่นได้กลิ่นแพ้ด้วยว่ะคนเนี้ย
เฮ้ย
แพ้อะไรวะ
ได้กลิ่นแก้
นะเดี๋ยวกูพาได้
แพ้
ไม่แก้ไอ้วันไอ้วันสมัยนี้แก้ไม่ได้แล้ว
อะไรวะ
ไม่จริงอ่ะ
เออกูไปเองมึงอย่าเดินไปไกล
รอร้อนเถอะรอร้อนเถอะ
เออมึงรอใกล้ๆเลยกูไป
นอนเร็วหน่อย
งานนี้มีแก้
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่คอนเลยว่ะ
ยิง
เฮ้ยเบาพนุ่ม
ไม่สู้เลยว่ะ
คอนคอนเลยสิบห้าทีคอนคอน
โอ้โหเอิร์ธ
สวย
เต็มมันอะไรวะ
สวยจัด
ไอ้คำพูดมันอะ
ได้ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้
จ้าแม่งอะ
หายหมดล่าง
<sighs>
หกตัวห้าตัว
เฮ้ย
เหนื่อยใจว่ะ
เนี่ยมันเล่นมากันเยอะจังว่าเพื่อนระวังนะ
ได้หายไปไหนตัววะ
ตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปั๊มป่า
เฮ้ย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 
แหว
อ้าวไอ้อามทำอะไรนะ
ไอ้อามโยนอีกแล้ว
โอ้โห
ผิดคีย์ผิดคีย์
เฮ้ยอยากให้กูเล่นต่อเหรอไอ้สัตว์นะ
ใช่
นี่อยากเล่นก็เล่นเถอะไอ้เหี้ย
เนี่ยเอา
ไม่มีใครว่าหรอก
ไม่เล่นมึงรู้ได้ไงมีใครว่า
หมี
รู้
เหี้ย
โอ้ยมีคนคอยว่าแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะอยู่จนตีห้าหกโมงนะอยู่จนไอ้แนนกลับมาเล่นด้วยกันอ่ะอ่าง่าย
ใช่
เอออ่าคิดว่างั้นแหละไอ้เหี้ย
ง่าย เออไอ้เหี้ยอย่างง่ายอ่ะ
จริงพี่
ไอ้แนน
ไอแนนไปนอนแล้วไอแนนตื่นมายังเจออะ
ไอ้เหี้ย
เออจริงอันนี้ก็อันนี้ก็จริงพอพอพอมา
ฉายาฉายายามนี่ไม่ได้มาง่ายๆนะ
ไม่มีอีกแล้วอะหันมาเมื่อไหร่ก็เจออะ
เออ
ไอ้เคียร์ตี้ดิสอะมึงไงไอ้เหี้ย
เข้าดิสก็มีเพื่อนคุยอ่ะไม่มีอีกแล้วสมัยเนี้ย
ไม่มีแล้วหันมาเมื่อไหร่ก็เจอกูชอบอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
กบหายเลย
อู้
เอาป่ะ
เอา
เอาเอาปั๊บปั๊บปั๊บเหี้ยไม่ถึงวะพอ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 เอ็ดแม่ตัด
สวยติ๊กกระดือย
ไม่ลาดไม่ลาด
เอาไอ้เอิร์ธหลุดว่ะ
พี่หาย
โอ้โห
เจอ stun handmade เข้าไป
มีหนึ่งชุด
วันวันวัน
โอ้โห
เฮ้ย
เหี้ย
ได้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 แรงอยู่กูแรงอยู่
กูเอาเคมมาให้ ฟาร์มคู่เลยฟาร์มคู่เลย
กูไปต่อ
กูพยายามไปอยู่ อือ โอ้
สวย
มานี่สัตว์มึงอะไอ้เหี้ย เต็บเลยไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
สวยครับ
เฮ้ยเฮ้ยงูงูงู โอ้โหเอิร์ธ
ออกมาเพื่อน
ฮิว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  ฮิวฮิว
เฮ้ยเลยนี่ เออตามไปรูปเลยกันนะ
เอาดึง
เปิดจ้าบ เอ้ย
ตาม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 
เฮ้ยเฮ้ย มันซับเหรอซับหรือว่าอะไร
โอ้
กูตีงูให้กูตีงูให้
โอ้โหหวานเกือบไป
มาถึงแล้ว เอ็น พี เอา เอ็น พี ซับเพื่อน เอ็น พี อยู่ จัดการได้
โหหวานสวยๆเลย
ไม่ได้อาร์
สหบาทา
พี ไม่ได้ อาร์ พี
สหบาทาจำกัด
บนฟรีนะบนฟรีนะ
อ๋อควีน
ไปวาน
กลาง
ลงไปของเรา
สวยๆเลย
อือดองไปดิ ความตีวานอีกเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยๆเลยสวยๆเลย สวยๆเลยอืม อ่างูมึงตีมั่วนะอย่างเงี้ย
โอ้โห
วานตาย เพื่อนตี
จะไหววะ
ไปเลยเฮีย
หวานตายมึงเฮีย
ไปอ่ะช่วยกันตีเร็ว
เฮ้ย ตีไป <laughs> ตีอยู่สามทีตายห่าไอ้เหี้ย
ๆเอาที่นี่ต่อ
สวยว่า
อ้าวเฮ้ย
เอา สาบให้ได้ละ
สัตว์
มาดิ มาดิ มาดิโอ้โหเหี้ย เออ
เฮ้ยแนกมาแนกมา
งาม โอ้มีกลับด้วยวะ
ไปหน่อย
อะไรนะ
ไป
อะไรใครพูดหมอยๆเลยนะ
แจ๊ะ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 แม่มึงดีเออโอ้ยเหี้ย
ได้หมดได้หมด
ยอดว่ะ อ้าวเลยเรื่อง
ตัวดำมึงหมดมึงตายเออ
อื้อหือ เอาแชร์ผมนี้
ไอ้ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วพอไอ้เอิร์ธเลื่อนไม่พร้อมมึงอะ ไปก่อนตัด ไม่ใช่ว่ามึงโดนตัดบิงอยู่หรอวะไอ้เหี้ย แม่เหี้ย
กูกำลังไปซ้อน เอาได้เอาได้เอาได้
ไปดิโดดไปดิ
กูยังไม่ถึง
เออ
อื
มันทำอะไร
ม หวานจ่อย
กระโดดขึ้นมาเซ่
The enemy's bottom tower has fallen.
ใส่
ไปแล้ว
ยังไม่แตกทีวะป้อมนี้ เฮ้ยสัตว์ โทษเพื่อน
มันนาพีไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
พี่ไปแล้วพี่แล้ว
วาย อ่าพุ่งมาหากูพุ่งมาหากู
เป็นเฮียอะไรหึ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 
อืม
หึ หึ
มาดิ
หึ
มาดิ
หึต่อยโยกหมดไอ้สัตว์มาดิ
เหี้ย ในที่สุดก็แตกไอ้สัตว์
เหี้ยแครี่แล้วไงอะ แข่งพี่แล้ว
เฮ้ย
ชิบหายเอิร์ธ
โอ้ถึงกับอันตี้เอาไอ้วาเลยเหรอ
อาพีกูตัวเดียวเนี่ยนะ เออ
อ้าวสวยจัดงี้
เฮ้ย
กินแล้วไอ้เหี้ย
อ่ากูโดดเข้าไปถาม
โทษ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 
โอ้โหคีบบังเหี้ย
รวยเลยเหี้ย
ถาม
โอ้โห อืม
อีเหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
เนี่ยงูงูงู
นี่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 กลางกลางไอ้เหี้ยงูอยู่ล่างก็ปล่อยมัน
อุ้ย
อืมสวยวาน โจ๊ะ
เหี้ยรอดเฉยสัตว์พ้นวิชั่นก่อน
หึ
ทนไว้ทนไว้มาแล้ว
จะเกิดเอาป้อมป้อมป้อมบนนะ
ไม่อยากกดแบ็คคิงนี่
หายละ
แล้วมันมาอยู่ใกล้ๆคุณ ไอ้บาน ไปเล่นไกลทำไมอีกอะ
ป้อมบนเฉยไอ้เหี้ยเล่นกับเพื่อนได้แล้ว
ไป ก็เก่งเนี่ยทำไมไม่มาแต่แรกวะไอ้เหี้ย
เจ็บแร่เหี้ย
<laughs>
เจ็บหาย
โอ้ยย่างแรงไงไอ้เหี้ย เนี่ย
มีละ
ไป
เอามา
สวย
ไอ้สัตว์มานี่
รอรอรถชา
เฮ้ย
เฮ้ย
กูต้องถอยละ
โอ้โห ยาดลูก อืม
อื้อหือ
อืม
ไอ้เหี้ยมึงเล่นไก่เพื่อนอีกแล้ว
กูน่าเก็บเลยน่าให้เหี่ยวว่ะ
ตัวโดนไง
ตัวโดน ตัวนุกตัวนุก
ระวังโดนลักพาตัว
มาไม่ต้อง
มาไม่ต้องมาไม่ต้อง เองรอซ้อน
โอ้โห โอ้โหเหี้ยตัวล็อก
แน็กตายแน็กตาย
อืม
โอ้เฮียมบาย
โอ้บายกันสะบัดเลยเฮีย
นี่ไง ขอขวานทุบหัวอุ้ย
ทีเดียวทีเดียวหึ
นี่ นี่
ม
นี่
หนืดดิมึงอะ
นี่
มือ
นี่
ช่วยวาหน่อย
ไป
เออได้แบ็คได้แบ็คแหน่งได้แบ็คเนี่ยได้แบ็ค
เอ้า
ไปอะ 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 ไป ตีก่อนนอนเองไม่เห็นหรอ
ช่วยช่วยนุกหน่อยช่วยนุกหน่อย
ชุบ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 
เอ้ย
อื้อโอ้ยเพื่อนกูสปีด
เฮ้ยไอ้เหี้ยวานแบก
ชุบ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 
สวยจัด สวยโอ้ย
มึงต้องตายได้ไรสัตว์แม็กนัทคุง
<laughs> ฮือ โอ้โหมึงยังบายกันไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เอ้าคอคออ่า <laughs> แขว ห้าวิ
บายบายมั้งไอ้เหี้ย
หมดเลยปะ
หมดเลยมั้งน่ะไอ้เหี้ย
ทุกคนอะ ทุกคนทุกคน
บายกันชิบหายหมด
ทุกคน
ไอ้เหี้ย
อึอะ ไออึ
เรียบร้อย
เอือ เออกระเกีย
เราตัด อ๋อมันลอยอ่ะ
ปล่อยไป
ตายละ
ตาย
ตายตายตายชาแมนตายชาแมนตาย
ปล่อยไป ปล่อยไป
เออถอยอยู่ เดินได้เร็วเท่านี้ โอ้โห อ้าวโห อ้าวโห
เอาบิงมาน่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
มันมีพายุ
ได้ป่ะโอ้โห
อันแน
เอาหลบกรีดไป่แล้ว พอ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 ไอ้เหี้ยมึงเวียนว่ายตายเกิดกับเป็นอะไรเลยนี่
เลี้ยงได้อยู่
สิบวิสิบวิ
นี่ไง
แม็กนัทแม็กนัทมองแม็กนัทมองอยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อย หมูอร่อยอ้าวหวาดแก้ไปแล้วเหรอหวาดอยู่นู่นไอ้เหี้ย โอ้ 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 โอ้โห อืม สวย เอามัน อือเอา อืม โอ้ยเฮียนะครับกูดาวไว้จัด
แป๊บแป๊บเลือดโลนะ
ยืนรอแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวกูไปฮิววาน
เว้ยใครบอกกิมีกลิ่นจะแพ้วะ
กู
เดี๋ยวนะเฮีย
หวาน
มิน
แป๊บแป๊บเอารูนเวลอยู่
เว้ยชนะใส
เนี่ยเนี่ยมันก็จะเออเกิดภาพประมาณเนี้ย
อืม
<laughs>
ต้องคอยกระชากคอเสื้อตลอดเวลาไม่งั้นมันจะเดินแยกไอ้เหี้ยเนี่ย
ฝึกการคอในทีมอ่ะไอ้เหี้ย
พอแม่มึงกับตัวอยู่ข้างบนแล้วก็โดนตายคนเดียว
คอแตก
ตอนแบกไม่จำนะ
โอ้โห
ก็จามก็ก็ชมตลอด
เออ
ตอนโดนด่าก็ต้องโดนไหมล่ะ
ต้องงั้น
ยังไม่มีไม่มีเกิด
เอาแล้วกูรอดไอ้สัตว์
อ่าเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย ขอตันหน่อยขอตันทิ้ง
โอ้
อื้อหือ ซัด
เป็นแม่กูไปก็ได้
อืม
เย้ เย้
เฮียไม่กล้ายังนี่ไม่กล้าแล้ว
ก็แล้ว
โอ้งบึ้งได้เทมเทียสองบ้าครับเนี่ยไอสัตว์
เออกูงงจัด
โอ้โหเฮียแมงวอดสัตว์
โอ้โหกูมาโดนด้วย กูลบก่อนกูลบก่อน กูลบก่อน มามึงก็กูอ่ะมึงก็กูอ่ะ
สวยสวยแหนกตาย เออเพื่อนตามไม่ได้นะ เพื่อนติดงู วานเพื่อนติดงูวาน
อืม
เพื่อนติดงูวานติดอะไร
ติดใจ
ไม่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 ใช่ใจ ยืนยันว่าไม่ใช่ใจ
ใช่
อ้าวพูดพร้อมกันติดอะไร
สิ่งสิ่งนั้นน่ะนายก็รู้จักใช่ไหม สิ่งสิ่งนั้นนะนะ
โอ้โหพร้อมใจกันเลยสองตัว
<laughs> เหี้ย
ไปรู้งานนะ
เออ
เฮ้ยเขาเท่อะ
ปากดีใช่ไหม <laughs> ว่าแต่หวานติดอะไรอ่ะ
ติดใจติดใจเพื่อนบอกติดใจ
ใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วถามถามพี่อะไรอะไรสัตว์
เอมาโตโน่นะขอร้องละ
ไม่ชอบคำตอบว่ะเฮีย
นอนนอนนอน